สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับก็ ออกซ่อม แซด ดี วาย ดี นะครับนอกสถานที่คือคันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับที่แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วนะครับ คือเครื่องมันสั่น ใช้ไปนานๆสี่เดือนห้าเดือนอย่างนี้นะครับก็จะแพ้เรื่องหัวฉีดนะครับหัวฉีดจะชอบพัง แล้วรถก็จะมีควันดำนะครับ ต่อทะเบียนไม่ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับปั๊มสายของมันอย่างนี้ครับ ใช้ไม่ได้นะครับไม่เหมาะสำหรับ แซด ดี วาย ดี นะครับเพราะว่าหัวฉีดของเขาเป็นหัวฉีดสองท่อนนะครับเป็นหัวฉีดไฮดรอลิก จะแปลงปั๊มสายไม่รองรับนะครับ เฉพาะนิสสันนะครับที่ว่าไม่รองรับปั๊มสายนะครับ จะกินน้ำมันเยอะกว่าเดิมอีกเท่าตัวนะครับของเขา เดิมๆปั๊มไฟฟ้าจะแรงแบบไร้ควันนะครับแล้วไม่ค่อยจุกจิกนะครับ คนที่จะแปลงไปปั๊มสายให้คิดดูดีๆก่อนนะครับลองสอบถามดูหลายๆที่นะครับว่าแปลงไปแล้วมีผลเสียยังไงนะครับเวลา เสียตังค์ดัดแปลงไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนลำบากถ้าพวกปลั๊กพวกนี้ไม่อยู่ขาคันเร่งไม่อยู่อย่างเงี้ยครับค่าใช้จ่ายมันจะเยอะอ่ะเดี๋ยวเราเราลองมาฟังเสียง ของปั๊มสายนะครับที่เขาว่าแรงแต่มันแรงอยู่กับที่ครับ สตาร์ทเลย นะครับ เครื่องยนต์มันจะสั่น นะครับ แล้วควันมันจะเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเร่งดิ โอเค แบบนี้ต่อทะเบียนไม่ได้แน่นอนนะครับเร่งอยู่กับที่อย่างเงี้ยครับมันเหมือนจะแรงนะครับแต่มันไม่แรงนะครับ อขอฝากฝากไว้นะครับสำหรับ แซด ดี วาย ดี ที่อยากจะแปลงกลับคืนนะครับ ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ